สำหรับท่านที่รักและชื่นชอบสวนญี่ปุ่นแล้วกำลังลังเลว่าตกลงบ้านเรานั้นสามารถจะทำสวนญี่ปุ่นได้หรือไม่พืชพันธุ์ที่ใช้ภายในสวนแห่งนั้นควรจะต้องเป็นอย่างไรบ้างและบ้านเราก็มีต้นไม้ดั้งเดิมอยู่จะเก็บไว้ไหมจะส่งผลกระทบต่อการสร้างสวนญี่ปุ่นในบ้านเราหรือเปล่ามือเย็นเชิญชวนทุกท่านเดินทางมาจังหวัดเชียงใหม่ครับมาที่ร้านโมโกโกโร่ซึ่งเป็นร้านขายชาเขียวแล้วก็ขนมญี่ปุ่นซึ่งอร่อยอร่อยครับและที่สำคัญก็คือมีสวนญี่ปุ่นที่จำลองสภาพแวดล้อมสวนแบบญี่ปุ่นโดยใช้พืชพันธุ์ภายในบ้านเรามาปลูกประดับลงในพื้นที่แห่งนี้ สวยแล้วก็ สื่อถึงความเป็นญี่ปุ่นมากๆที่เด็ดไปกว่านั้นก็คือใช้พืชพันธุ์ในบ้านเราเองลองมาหาไอเดียกันแต่ก่อนจะมาหาไอเดียนั้นลองไปดูซิว่ารายละเอียดของสวนแห่งนี้เป็นอย่างไรบ้างสวนนี้ค่อนข้าง private มากๆเลยนะครับเพราะว่า จะอยู่ติดกับพื้นที่โดยรอบที่ มีอาคารสูงพอสมควรเลยนะแล้วก็วิธีการที่ชาญฉลาดของนักออกแบบเนี่ยนะครับก็ สงวนพื้นที่แห่งนี้ให้กลายมาเป็นพื้นที่ส่วนตัวได้ดีมากๆโดยการปลูกไผ่ที่ ไม่ต้องใช้พื้นที่ขนาดใหญ่โตมากนักเนี่ยนะครับ แล้วก็สะท้อนถึง character ความเป็นญี่ปุ่นโดยในระยะแรกเนี่ย ก็เป็นการปลูก ต้นไผ่ต้นเล็กๆใช่ไหมครับแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มีฉากหลังที่เป็น decorate หรือตกแต่งรั้วด้วยการใช้ ไม้ไผ่ในการ ประดับตกแต่งลงไปแล้วก็ทำให้ได้ feeling ของความเป็นสวนญี่ปุ่นมากๆคุณลักษณะอย่างหนึ่งของสวนญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเป็นการจำลองสภาพธรรมชาติโดยที่ไม่ได้จำลองแบบตรงไปตรงมาแบบเหมือนเป๊ะๆนะครับ จะเป็นการแสดงสัญลักษณ์บางอย่างที่แสดงให้เห็นถึงธรรมชาติและก็แสดงถึงความสงบเงียบร่มรื่นในพื้นที่แห่งนั้นเป็นสวนญี่ปุ่นแบบประยุกต์ที่มีการปลูกประดับ ตกแต่งด้วยพืชพันธุ์ที่สามารถจะอยู่ในบ้านเราได้เป็นอย่างดีก็คืออากาศแบบร้อนชื้นพูดง่ายๆคือเป็นสวนน้ำตกที่มี character แบบสวนญี่ปุ่นถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นสวนญี่ปุ่นแบบ traditional ก็คือมีความเป็นญี่ปุ่นแท้ๆแต่ก็แสดงให้เห็นว่า จุดบรรจบหรือจุดที่พบกันระหว่างสวนญี่ปุ่นทั้งสองแบบก็คือวาง character แบบสวนญี่ปุ่นให้ดูนิ่งๆดูเป็นตัวแทนและต้องมีการตีความหมายของภาพที่เรามองนั้นในพื้นที่สวนแห่งนี้ทำออกมาได้เป็นอย่างดีเลยแล้วก็ทำให้หลายๆท่านที่มีความกังวลว่าถ้าจะสร้างสวนญี่ปุ่น ในพื้นที่บ้านเราเนี่ยเราสามารถจะทำได้ไหมก็มาดูที่พื้นที่แห่งนี้นะครับก็วางตำแหน่งแห่งที่ได้ดีมากๆและที่สำคัญก็คือใช้วัสดุพืชพันธุ์ที่ สามารถจะปลูกได้ในบ้านเราได้ดูแลง่ายๆ อย่างที่เราเห็นนี่นะครับ มีเล็บครุฑแม้กระทั่งเสน่ห์จันทร์ซึ่งไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะอยู่ในสวนญี่ปุ่นได้ เพราะว่าเจ้าเสน่ห์จันทร์นั้นก็ถ้าจะปลูกอยู่ในธรรมชาติธรรมชาติแบบญี่ปุ่นก็คงยากเต็มทนนะครับเพราะเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ที่ไม่มีอากาศหนาวเย็น ก็สามารถจะปลูกได้ขึ้นได้งอกงามในบ้านในบ้านเราเนาะแล้วก็เนี่ยครับความที่สามารถจะ ทำสนามหญ้า แต่ว่าจะต้องดูแลเยอะเลยเห็นไหมครับ ก็ผู้ออกแบบใช้วิธีการใช้มอสทำเป็นเนินแล้วก็ปลูกมอสลงไปทำให้เราเห็นพื้นที่การแยกส่วนระหว่างวัสดุสองชนิดก็คือกรวดเนาะกับในส่วนของพื้นที่ที่เราทำการทำให้เป็นเนินหญ้า ก็แทนไปด้วยมอสนะครับ ก็ทำให้พื้นที่สวนนั้นดูร่มรื่นมากๆ สวนนี้เป็นพื้นที่ที่เหมาะอย่างยิ่งทั้งการมานั่งเข้ามาเดินใช้สวนเนาะก็มีส่วนที่เป็น transition เข้าไปสู่ด้านในนะคือเป็นส่วนที่สงวนไว้สำหรับท่านผู้เป็นเจ้าของสถานที่นะครับ แต่ก็ทำให้คนที่เข้ามานั่งใช้งานนี่นะ ได้สัมผัสกับ บรรยากาศของความเป็นสวนญี่ปุ่นนะครับท่านจะเห็นว่าร้านนี้เป็นร้านชาเขียวขนมญี่ปุ่นนี่นะครับแล้วก็จะเห็นว่าตัวสถาปัตยกรรมก็ออกแบบมาได้สะท้อนถึง character ความเป็นสวนญี่ปุ่น แล้วก็มีการนั่งบนพื้นเสื่อทาตามินี่นะครับ แล้วก็มองออกมาจินตนาการ สวนของญี่ปุ่นกับสวนจีน ถึงแม้ว่าจะเป็นสวนของชาวเอเชียตะวันออกเหมือนกันนะครับ จำลองสภาพธรรมชาติเหมือนกันแต่มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนว่าสวนของจีนนั้น ก็เป็นสวนที่สงวนไว้สำหรับการดูเพียง ในครอบครัว แล้วที่สำคัญก็คือแสดงถึงสภาพธรรมชาติอย่างตรงไปตรงมา พยายามจำลองสภาพธรรมชาติมาไว้ในพื้นที่เลย แต่เนื่องจากว่าสวนญี่ปุ่นนั้นได้รับอิทธิพลจากศาสนาพุทธ นิกายเซนนะครับ หรือบางท่านอาจจะเรียกว่าศาสนาเซนไปเลยก็ได้นะครับ ก็จะมีการตีความ ทางด้านเชิงศาสนาเข้ามาในพื้นที่สวนด้วย ก็จึงทำให้ เราเห็นเกาะแก่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นนี่นะครับเป็นการจำลองไม่จำเป็นจะต้องทำเป็นเกาะจริงๆขึ้นมา แต่ว่ามีเกาะแล้วก็มีองค์ประกอบต่างๆ ที่แฝงเข้าไว้แสดงนัยยะหรือการตีความที่เกิดขึ้นทำให้ภาพรวมของสวนเนี่ยจะดูนิ่งกว่า พื้นที่สวนจีน เพราะว่าเป็นสวนแห่งความสงบเนาะศาสนาพุทธนิกายเซนนะครับสื่อถึงความสงบเงียบ แล้วก็พิจารณาความเป็นมาเป็นไปของสภาพแวดล้อมตามธรรมชาติ อีกนิดนึงครับสำหรับพื้นที่สวนแห่งนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่า มีการเก็บรักษาพืชพันธุ์เดิมนะของบ้านไว้นะครับ ก็คือเราจะเห็นมะม่วง ต้นต่างๆเนี่ยนะครับที่อยู่ในพื้นที่เนาะมีมะเฟืองนะครับ มีไม้ใหญ่อย่างมะขามที่อยู่ในสวนเนี่ยก็ไม่ได้เอาออกนะครับ เก็บรักษาไว้ แล้วก็ตกแต่งสวนเข้าไปในพื้นที่แห่งนี้ ถ้าหากท่านมี พื้นที่สวนและอยากจะสร้างสวนญี่ปุ่น ผมเชิญชวนทุกท่านนะครับ ให้มายังสถานที่แห่งนี้ก่อน เพราะว่าทำให้เราได้ บรรยากาศมาซึมซับก่อนว่าเราชอบไหมสำหรับสวนญี่ปุ่น แล้วก็รวมไปถึงมาดู detail ซิว่าเราสามารถที่จะ สร้างสรรค์พื้นที่สวนในทำนองนี้แล้วเราชื่นชอบไหม เราดูแลรักษาง่ายยากประการใดเนาะ อย่างไรก็ตามการมาดูในพื้นที่สวนจริงเนี่ยนะครับ ก็ทำให้เราสามารถจะประยุกต์ใช้ต้นไม้ที่เรามีเองนะอยู่ในบ้านเรือนนี่นะครับ เราก็นำมาปลูกประดับไว้อยู่แล้ว ในพื้นที่สวนที่เรากำลังจะสร้างขึ้นใหม่นี้ ก็ทำให้เราสามารถจะมีไอเดีย แล้วก็มองเห็นการใช้งานของเขาว่ามันจะเกิดขึ้นในลักษณะใดนะครับ เนี่ยอย่างที่ผมว่าไปก็คือมีการเก็บ ต้นไม้เดิมไว้เนี่ยเราก็จะเห็นเนี่ยครับก็คือมะขามที่เป็นมะขามเปรี้ยวนี่นะครับนำมาทำกับข้าวเนี่ย เราก็จะเห็นการร่วงหล่นของดอกของใบเนี่ยอยู่อย่างต่อเนื่องเลย แล้วก็แม้กระทั่งช่วงนี้เป็นช่วงที่มะม่วงดกๆใช่ไหมครับเนี่ยครับเราก็เห็นมะม่วง ตกหล่นอยู่บนพื้นแบบนี้นั่นเองเนาะ แล้วก็เราลองมาขยายความรายละเอียดอีกนิดนึงนะครับสำหรับตัววัสดุพืชพันธุ์เราก็จะเห็นหนวดปลาดุกแคระแบบนี้นะครับแล้วก็ปลูกอยู่บนเนิน เตี้ยๆเพราะว่าในส่วนพื้นที่นี้จำลองเป็นเกาะนั่นเองนะครับเราก็เห็นพิลิเอหรือสะระแหน่ประดับ ก็เจริญเติบโตได้ดีเลยที่เขาฟูขึ้นมาตรงนี้เพราะว่าเขาขึ้นคลุม บน เนินหินนะครับบนก้อนหินแล้วก็จะมีไผ่ฟิลิปปินส์ตรงนั้นก็จำลองเป็นเกาะเตี้ยๆเกาะเล็กๆและการที่ทำสวนญี่ปุ่นนะครับการใช้วัสดุอย่างกรวด แล้วก็แผ่นทางเดินหินแบบนี้ ก็ แสดงถึงท้องทะเลเนาะแล้วก็มีการสัญจรผ่าน ท้องทะเลแห่งนี้ด้วยการมีแผ่นทางเดินแบบนี้ทำไมผมถึงกล้าบอกว่าตรงนี้เป็นท้องทะเลเพราะนี่นะครับ เราแพนมาทางด้านขวาเราจะเห็นเกาะอยู่ ก้อนหนึ่งเห็นไหมมันต้องเป็นการตีความนะครับสำหรับสวนญี่ปุ่น ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับเพราะว่าเป็นสวนที่แสดงถึงแนวคิดในการจำลองสภาพธรรมชาติและการตีความของแต่ละคน แต่ถ้าหากเราประเมินโดยภาพรวมเนี่ยเราก็จะพบว่าสวนแห่งนี้นะครับ ดูนิ่งดูสงบเงียบ มากกว่าสวนอื่นๆที่เป็นสวนในรูปแบบของสวนตะวันออกด้วยกันหรือแม้กระทั่งสวนร้อนชื้นแบบบาหลีซึ่งมีน้ำตก ฟู่ๆอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับแต่ว่าในสวนแห่งนี้ก็ถูกออกแบบให้มีน้ำตกมีความร่มรื่นของธรรมชาติเช่นเดียวกันแต่ว่าให้ไหลเอื่อยๆไหลนิ่งๆไหลเรื่อยๆความโฉงฉางหรือเสียงที่เกิดขึ้นภายในสวนเนี่ยก็จะแตกต่างกันไป ตรงนี้ทำได้เท่มากๆเลยครับเราจะเห็นรายละเอียดของการใช้มอสกับอุปกรณ์หรือองค์ประกอบในการตกแต่งสวนอย่างเครื่องดินเผานะครับแล้วก็ปล่อยให้มอสเนี่ยเกาะลงไปบนบริเวณ ตัวผิวของเทอราคอตตาหรือดินเผาเลยเนาะ นอกจากนี้ก็จะมีการใช้เฟิร์นก้านดำแล้วก็กนกนารีสายพันธุ์ต่างๆนะครับปลูกประดับลงไปเห็นไหมครับว่าเสียงของสวนที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นเสียงราบเรียบเอื่อยๆที่เกิดขึ้นเนาะก็ทำให้คนที่นั่งพินิจพิจารณาเนี่ยนะครับก็ได้มีโอกาสในการจินตนาการตามไปถึงลำธารที่ลัดเลาะลงมา แล้วก็ทำให้เราได้อาศัยจินตนาการที่เกิดขึ้นเนี่ยครับติดตามความสวยงามของพื้นที่เนี่ย หรือความ ชวนน่าค้นหาของพื้นที่เนี่ยได้เพิ่มมากขึ้นนั่นเอง นี่นะครับ น้ำตกก็ไม่จำเป็นจะต้องไปไหลเสียงดังแต่ประการใดนะครับ แล้วก็เราก็เห็นว่าหลายๆท่านที่มานั่งชื่นชมในพื้นที่แห่งนี้นะครับ ก็มีความสุขเป็นอย่างยิ่งเลย นอกจากจะมีขนมหวานญี่ปุ่นแล้วก็มัทฉะที่โดดเด่นแล้วเนี่ยนะครับ ก็มีสวนสวยๆอย่างนี้แหละให้เราได้ดูกันนะครับ ก็เชิญชวนทุกท่านนะครับ ถ้าหากมามีโอกาสมาเชียงใหม่ก็ มาที่นี่กันนะครับ สวยงามอย่างยิ่งเลย บางส่วนผมอาจจะไม่ได้เดินพาเข้าไปดูจนหมดนะครับ เพราะว่า เราสงวนให้ทุกท่านได้มีโอกาสใช้พื้นที่ สเปซ ร่วมกัน ผมก็มาใช้งานในฐานะของลูกค้านะครับ ก็พยายามจะถ่ายทอดออกมาให้ได้มากที่สุดให้ทุกท่านได้มีโอกาส ชื่นชมกัน แล้วก็ถ้าจะให้ดีมาด้วยตัวเอง เราจะได้เห็นบรรยากาศเหล่านี้นะครับ อย่าเชื่อแต่เพียงมือเย็นนะครับ มาท่องเที่ยวดูแล้วก็หาไอเดียไปปลูกกัน เช่นเคยครับ มือเย็นป้ายยามาบอกทุกท่านอยากให้ท่านได้มีโอกาสเดินทางมา ที่มาโกโกโร่ ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ อยู่ใกล้ๆไนท์บาซ่าเลย ปักหมุดมาหาไม่ยากแต่ประการใดครับ แล้วก็บรรยากาศญี่ปุ่นสุดชีวิต ถูกใจคนที่รักทั้งสถาปัตยกรรมญี่ปุ่น อาหารขนมญี่ปุ่น และที่สำคัญก็คือต้องการมาดูไอเดียว่าสวนญี่ปุ่นนั้นทำอย่างไรใช้ไม้บ้านเราได้ไหม มาดูได้เลยว่าสามารถทำได้ และที่สำคัญก็คือจะได้เป็นไอเดียครับว่านำไปประยุกต์ใช้ได้อย่างไรนั่นเอง และอย่าลืมว่าถ้าหากท่านเป็นคนที่รักและชื่นชอบต้นไม้ประสบพบเจอปัญหาในการถูกเข้าทำลายโดยโรคและแมลง และตัวท่านเองก็ไม่อยากจะใช้สารเคมีในการป้องกันกำจัดแล้วก็มือเย็นเชิญชวนท่านได้ใช้ชีวภัณฑ์ดีๆจากแอปไฟเข็มประเทศไทยซึ่งมีทั้งชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดโรค แล้วก็ชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดแมลงได้อย่างเอาอยู่และที่สำคัญก็คือไม่ทิ้งสารเคมีตกค้างไว้ในสวนของเรานะครับ เชิญชวนท่านได้เลือกซื้อเลือกหาจาก Shopee Lazada รวมไปถึง Facebook Fanpage ของแอปพลายเข็มประเทศไทยและนอกจากนี้สามารถจะแอดไลน์คุยกับแอปพลายเข็มได้โดยตรง ส่งเร็วด้วยนะครับ ถ้าท่านมั่นใจว่าท่านเป็นคนที่รักและชื่นชอบต้นไม้อย่าลืมกด subscribe ติดตามมือเย็นไว้และใจดีก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยเพราะเมื่อทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิปท่านจะได้รับสาระดีๆนี้ก็แล้วกันและนอกจากนี้แล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อแชร์ให้รู้ว่าที่เชียงใหม่มีสวนญี่ปุ่นที่ใช้พืชพันธุ์ไทยได้เป็นอย่างดีเลย ที่มาโกโกโรจังหวัดเชียงใหม่นะครับ มาเที่ยวกันนะครับ สำหรับพืชพันธุ์ที่ปรากฏในพื้นที่สวนแห่งนี้ก็เป็นพืชพันธุ์ที่อยู่ในบ้านเรานะครับ ไม่จำเป็นจะต้องไปหาพืชพันธุ์ที่มีความละม้ายคล้ายคลึงกับสวนญี่ปุ่นอย่างมากแต่อย่างใดนะครับ อย่างเช่นเจ้าต้นสนใบพายเนี่ยในญี่ปุ่นเองเขาก็มีนะก็ปลูกประดับไปในพื้นที่สวนญี่ปุ่นด้วย แต่อย่างเจ้าเดหลีจักรพรรดินี่นะครับที่ให้ดอกใหญ่โต พุดชมพูหรือเข็มอุณากันเนี่ยนะครับ ก็เป็นอีกต้นหนึ่งเลยที่เหมาะอย่างยิ่งเพราะว่าเขาเป็นต้นไม้ที่ให้ดอกที่มีสีสันตลอดทั้งปีเลยทำให้ในระยะไกลที่เรามองมาจากตัวพื้นที่ในบ้านเนี่ยนะครับซึ่งเป็นวิธีหรือเป็น approach ในการใช้สวนของชาวญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ ก็ทำให้เราสามารถจะเพ่งพิจารณาในแต่ละพื้นที่ในแต่ละสถานที่ที่มีดีเทลหรือมีรายละเอียดที่แตกต่างกันด้วยนั่นเอง แล้วอีกนิดนึงครับไหนๆก็พูดถึงต้นไม้ใบใหญ่อย่างเจ้าเดหลีจักรพรรดิแล้ว คุณสมบัติอย่างหนึ่งเลยนะครับของไม้ที่มีผิวสัมผัสขนาดใหญ่แบบนี้เนี่ย เขาสามารถจะดึงระยะ ให้ทางทัศนภาพเนี่ยใกล้ชิดกับเรามากขึ้น เพราะว่าเขามีผิวสัมผัสที่ใหญ่คือเราจะเห็นใบที่มีขนาดใหญ่โตก่อนนั่นเองเนาะ